วัสดีครับที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองผมขุนแผนเยอรมันเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมมีคันนี้ Toyota Cross อันนะ มันหล่อซะเหลือเกินซึ่ง ผมชอบเทคโนโลยีของเขาที่เขาให้มานะครับกับ Toyota Cross ซึ่ง Toyota Cross อะครับ ผมชอบตรงที่เพิ่มเติมเลยนะนี่ เขาให้เป็นแบบ Adaptive Cruise Control มานะซึ่ง Adaptive Cruise Control นะครับก็คือเป็นการขับรถตามคันหน้านะครับตามระยะคันหน้าซึ่งเขาจะสามารถกำหนดระยะเบรกได้ระยะห่างได้ด้วยนะคันข้างหน้าหยุดเราหยุดตามนะครับ ชะลอเรื่อยๆนะครับซึ่งดีไซน์เขาผมมองว่าสวยบางคนชอบบางคนไม่ชอบส่วนตัวผมชอบนะส่วนตัวผมชอบ และสิ่งที่เขาให้มาเลยจริงๆคือเขาจะได้เป็นแบบไฟแบบ daytime ด้านหน้านี้นะครับที่เป็นเส้นสาย แอล อี ดี อันนะ มันหล่อเหลือเกินนะครับเป็น แอล อี ดี เป็น daytime แล้วก็โปรเจคเตอร์นะครับเพิ่มเส้นสายของไฮบริดเพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งผมมองว่าดีไซน์นี้เขาให้มาค่อนข้างดีนะครับได้ไฟตัดหมอกด้านล่างนี้ด้วยเห็นไหมนะและอีกอย่างหนึ่งจริงคือตรง หูกระจกเนี่ยครับเขาจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาด้วยนะอ่าและสิ่งสำคัญเลยสำหรับ ตัวรถที่เป็นแบบ เขาใช่ เอส ยู วี ไหมขุนแผนไม่ใช่ครับผมมองว่าเขาไม่ใช่ เอส ยู วี นะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วก็เพิ่มเติม <coughs> ในกลุ่ม segment ของเขาเนี่ยครับกลุ่มของเขาเนี่ยเทียบกับคู่แข่งนะครับผมว่าเขาให้เทคโนโลยี ใหม่มาหลายๆอย่างกับ Toyota Cross คันนี้นะ อันนะด้วยดีไซน์นะครับเส้นสายผมว่าให้มาดีเพิ่มเติมเขาได้เป็น กล้องมองรอบคันด้วยซึ่งกล้องมองรอบคันผมชอบ ชอบเหลือเกิน <laughs> จริงๆเพราะว่าด้วยไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับเขาจะมีกล้องมองมองรอบทิศทางแล้วก็ลูกเล่นใหม่ๆนะครับเป็นเหมือนเสมือนเราครับ ไม่ได้อยู่ในรถนะครับเรามองในมุมมองของมุมมองอื่นที่ไม่ได้อยู่ในรถนะครับและก็เขาให้นี่มานะครับสัญลักษณ์ไฮบริดแบบนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปลองดูลองเล่นนะครับลองดูลองเล่นดูก่อนเพราะว่าตรงนี้อยากจะบอกว่าถึงจะเป็นรถมือสองจริงแต่ว่าด้วยความที่ เขาเป็นรถปี ยี่สิบสอง และ บอกเลขไมล์แล้วทุกคนจะแบบ ใช่หรือเปล่าขุนแผนอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในนะครับเปิดเบาะออกมานี่ ได้เป็นแบบ กระจกเอ่อได้เป็นแบบอันนี้นะเบาะไฟฟ้านะนะตัดกับเส้นสายนะครับ ดำแล้วก็เป็นเหมือนสีแดงเลือดหมูนะครับแดงเลือดนกหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะขออนุญาตเป็นคนขับหนึ่งวันนะครับปิดประตูเข้ามาคือแบบ กลิ่นใหม่นะ รถปี ยี่สิบสอง กับเลขไมล์เท่าไหร่ บอกว่า เอ๊ะ เห็นแล้วหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวผมเปิดพาเปิดดู เป็นไฮบริดนะครับ นี่เขาก็จะเป็นแบบ welcome แบบนี้ขึ้นมานะ ได้เป็นแบบ welcome แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลขไมล์อยากจะบอกว่านี่เห็นไหมเห็นไหม เลขไมล์อยู่แค่ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร เห็นไหมเห็นไหม อันน่ะมันน้อยซะเหลือเกินนะครับ แล้วก็ลูกเล่นของ Toyota Cross ผมชอบมาก ชอบจริง ด้วยกระจังหน้านี้เอ่อด้วยพวงมาลัยด้านหน้านี่นะครับ เขาให้เป็นแบบว่า มัลติฟังชันนะครับ ซึ่งจะมี สอง ด้านเลยนะ คันนี้มี สอง ด้าน แล้วก็เกียร์นะครับเป็นออโต้แล้วนะครับ มี ปกตินะครับ มีปุ่ม อี วี นะครับ ด้านนี้เห็นไหมเอ่ย เป็นปุ่ม อี วี นะครับ ใช้สำหรับแบบว่า เพิ่มความประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เป็นตัว Adaptive นะครับ ผมว่าว่าเขาสวยนะ เพิ่มเติมได้เป็น แอร์ดิจิตอลอย่างนี้นะครับ หน้าจอภาษาไทยนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนภาษาได้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นดู นะครับ เป็นภาษาไทย เรียบร้อยแล้ว ตกลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ปกติเราเข้าหน้าเมนู ถ้าสมมติว่าเราจะถอยหลังนี่ครับ กดถอยหลังนะ นี่พอกดถอยหลังมานะครับ เราจะได้เป็นแบบว่า เห็นไหมมองรอบทิศทาง มองกล้องด้านหลังนะครับ สามารถปรับตำแหน่งได้ด้วย มองกล้องด้านข้าง สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ มองรอบแบบเป็นกล้องแบบ นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ สามมิติ ซึ่งมุมมองเนี่ยครับ เราจะเป็นมุมมองที่เหมือนเราอยู่แบบว่า เราไม่ใช่คนขับอะครับ เราเหมือนเราเป็นคนอื่นที่มองรถคันนี้อยู่ และบริเวณรอบๆเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสิ่งกีดขวางจอดอยู่มีรถมีอะไรนะครับ อันนี้คือผมเดินเดินถอยหลังนะ เห็นไหมเห็นไหมอ่าเหมือนแบบเราเป็นบุคคลที่สามเลยครับ ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็เวลาเราเดินหน้านะครับ มันสามารถปรับเปลี่ยนทิศได้นะ ซึ่งเห็นไหมเราจะมีแบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อันเนี้ยเราเสมือนว่าเราอยู่ นอกคันรถนะครับ ซึ่งเราจะเห็นมองรอบตัวรถ อันนี้ผมเดินหน้านะอ่าค่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆ เห็นไหม คือผมมองว่า เขาดีอ่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันที่เขาให้มาผมมองว่าเขาดีมากเลยนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนนะครับ มุมด้านข้างนะครับ มุมอันนี้มุมข้างกระจกนะ ซ้ายขวานะ เห็นไหม แล้วก็มุมด้านหน้า อันนี้ที่จะมีกล้องนะครับ ที่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็กล้องมองรอบทิศทางนะครับ ในส่วนของตัวรถ ดีอะครับ ผมว่าเป็นมุมมองที่ดีสำหรับการเดินหน้าหรือถอยหลัง หรือเราจะลองปรับดูว่าบริเวณด้านข้างของเราเป็นยังไงนะครับ ผมชอบอันนี้ส่วนตัวชอบจริง ด้วยด้วย กล้องที่เขามีมาให้นะครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control ที่มีเพิ่มเติมมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอ่ะยังไม่บอกยังไม่บอกเดี๋ยวพาไปดู รอบๆตัวรถอีกทีหนึ่งก่อน แล้วก็พาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องนะนะ อ่ะ ดับเสร็จแล้วนะครับ ก็พอเปิดประตูมานะครับ ชอบด้วยดีไซน์นะครับที่เป็นแบบเหมือนสีเลือดหมูอย่างนี้นะ ภายในเขาสวยมากเลย เดี๋ยวผมพาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายกัน เปิดขึ้นมาผู้โดยสารตอนท้ายนะ สิ่งอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือ headroom legroom นะเขากว้างเขา กำลังสบายนะ ใหญ่กำลังพอดีนะครับ ไม่ถึงกับแคบไม่ถึงกับอึดอัดนะ อันนี้ผมกำลังจะเปิด ที่พักแขนนะครับ ที่เท้าแขนเนี่ยเขามีแบบว่า ช่องใส่แก้วน้ำมาให้ นะครับ แล้วก็ช่องเอกสารด้านนี้หนึ่งช่อง ช่องวางแก้วน้ำในส่วนของประตูเนี่ยเขาให้มาเพิ่มเติมด้วย นะ ค่อนข้างดีค่อนข้างดีครับ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงผมมองว่าเขาให้มาโอเค ได้แอร์ด้วยนะ นั่งสบายครับ แล้วว่าเขามีซันรูฟมาให้ด้วยนะ ปี ยี่สิบสองอันนะ นะ ธรรมดาซะที่ไหนนะอ่ะเราเปิดไปก่อนก็ได้ครับ ซึ่งมุมมองนะครับที่มองมาจากด้านท้ายเนี่ย ผมว่าเขาสปอร์ตมากเลยนะครับ ด้วยดีไซน์กระจังหน้านี้นะครับ แบบ บุหนังมาอย่างดีนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ สวยมากสวยมากนะครับ ถ้าเรานั่งจากด้านท้ายเนี่ยคือ ความรู้สึกคือไม่อึดอัดนะ ไม่อึดอัดไม่อึดอัดกำลังกำลังสบายนะครับ ไม่ไม่ถึงกับสบายแบบ จนเวอร์อะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่นั่งแล้วเนี่ยคือค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเขามีตำแหน่งเขาเปิดไฟเพิ่มเติมได้ด้วย มีทั้งหน้าแล้วก็ท้ายนะครับที่เขาให้มา อ่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่ สีสวยผมชอบสี แล้วก็ชอบแบบ ความ ใหญ่ไหม ไม่ไม่ได้เชิงใหญ่มาก แต่ที่สำคัญเลยที่ผมชอบคือเขาได้ เป็นแบบ คลิกนะ ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ เตะ จึ๊บ อ่ะหรือผมติดเท้าผิด <laughs> เตะประมาณนี้ อ๋อผมลืมกุญแจไว้ข้างในรถ <laughs> คือตอนนี้กุญแจอยู่ในรถคือเขาจะถ้าสมมติว่ากุญแจอยู่ด้านนอกอะครับ สามารถใช้คลิกเท้าได้ เห็นไหม พอคลิกปุ๊บนะเขาเปิดเป็นแบบอัตโนมัติเลย อันนี้สิ่งอย่างหนึ่งที่เขาให้มานะครับกับแบรนด์คู่แข่งที่เขาไม่มีนะครับ สิ่งที่ได้มาแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะปิดกดใช้สวิตช์นี้ได้เลย นะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของด้านท้ายนะครับ ถ้าเราเปิดมาเนี่ยเขาจะได้เป็นแบบ ที่เขาให้เป็นแบบ ปั๊มลม นะครับ เป็นแบบปั๊มลมฉุกเฉินนะครับ ได้แม่แรง ได้อุปกรณ์มาครบล่ะ ครบครบค่อนข้างโอเค แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยครับ มีตะแกรงแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเลื่อน ตำแหน่งเนี่ยเพื่อล็อกปิดได้นะ แบบนี้นะ เห็นไหม ผมว่ามองเขาว่าโอ้โอเค นี่ครับ ตำแหน่งด้านท้ายเนี่ยปิดล็อกกันไว้ คือ ดีอะครับ ดีค่อนข้างโอเค ค่อนข้างโอเค ทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับ อ่ะ ปิดก่อนนะครับ ด้านท้ายนี่ใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะ เยอะมากเลย นะครับ แล้วก็ถ้าในส่วนของที่จะมีของชิ้นใหญ่ๆเนี่ย เราสามารถที่จะแกะเอาออกได้นะ เพื่อที่จะผลัก เบาะลงไปแล้วก็วางของนะ โอเคอะใหญ่ดีนะครับ รถปี ยี่สิบสอง ผมบอกได้เลยว่ากลิ่นใหม่นี่อบอวน อบอวนจริง เหมือนใคร ซื้อรถใหม่นะ นะ เหมือนคนซื้อรถใหม่เลย อันนี้เราก็สามารถปิดได้นะ สิ่งนี้แหละครับที่คลิกเท้าเนี่ยผมว่า โอเค ผมให้เลยว่าเขา <coughs> เขาสวยทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ ออปชันออกมาค่อนข้างโอเคกับ Toyota Corolla Cross นะครับ เป็น เป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวสำหรับผมพอสมควรกับเทคโนโลยีของเขาที่ให้มาของตัว Toyota Cross นะครับ ภาพรวมเขาสวยครับ สวยมากเลย เลขไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์ สามพัน กว่ากิโล แล้วก็เพิ่มเติมเลย ได้เป็นแบบรถปี ยี่สิบสอง นะ ส่วนเรื่องราคานะครับ ใครถามหาราคานะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งทีหนึ่ง เพราะว่าด้วยราคาตัวนี้ยังไม่เปิดเลย แต่ว่าเอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ อาจจะชอบด้วยเรื่องเรื่องดีไซน์ อันนี้ที่เอามารีวิวครับ ด้วยเรื่องดีไซน์ของเขาที่ทำออกมาเทคโนโลยี Adaptive Cruise Control ก็บอกว่ามันก็มีนี่ แต่มัน ค่อนข้างว้าวสำหรับผมอะคือความปลอดภัยอย่างแรกเลยคือความปลอดภัยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ขับรถธรรมดาก็ได้มั้งอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีใหม่นะครับ เรื่องความปลอดภัย แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมขอติ มีเรื่องติไหมมี มีเรื่องติจริงๆแม่ไหนๆก็ให้กล้องมาแล้ว ขอเซ็นเซอร์หน่อยก็ไม่ได้ เซ็นเซอร์หน้าหลังนี้อาจจะต้องระมัดระวังเองนะ เพราะด้วยความที่ว่า ขับขับอยู่หรือถอยหลังเนี่ยครับ มีกล้องจริงแต่ว่าด้วย อะไรหลายๆอย่าง อาจจะด้วยแบบว่าความคุ้นเคยความคุ้นชินนะครับ ที่ อาจจะต้องมีเซ็นเซอร์มาหน่อยแหละ ที่แบบเสียงดังติ๊ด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 ลองเตือน ผมว่าเป็นเป็นอะไรที่ยังยังค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างคลาสสิกที่ที่ยังเป็น เทคโนโลยี ในในในสมัยในในยุคหนึ่งในณเวลาหนึ่งแต่ว่าด้วยที่ ตอนนี้ผมก็ยังมองว่าเซ็นเซอร์เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ด้วยยิ่งมีกล้องนะครับ ยิ่งมีกล้อง ยิ่งมีเทคโนโลยีความปลอดภัยให้เรามากขึ้นเนี่ย ผมมองว่าเป็นอะไรที่ดี อันนี้พลาดจริงๆผมมองว่า น่าจะต้องมีนะ หรือใครคิดเห็นยังไง ทักทายบอกกันก็ได้ว่า เอ้ย ควรจะต้องปรับอะไรบ้าง ทำยังไงบ้างนะครับ สำหรับเทคโนโลยีของ Toyota Cross Hybrid ตัวนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคาขออนุญาตยังไม่เปิดนะครับ รถเพิ่งเข้า ขอราคาไปแล้วยังไม่ได้เลย ก็เรื่องราคาผมจะมาอัปเดตราคาให้อีกทีหนึ่งว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ แต่ด้วยแบบ ภาพลักษณ์รูปลักษณ์ ผมมองว่ายังไงก็ขาดนะครับ สวยนะครับ รถใหม่ด้วย ราคานี่ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับ ยังไงต้องถูกกว่าบอกเอ้ยมือสองก็แพงกว่า <laughs> มันก็ไม่ได้ใช่ไหม โอเค ก็ ทั้งหมดนี้ครับ ทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่วันนี้ที่เอามารีวิวนะครับ ก็คือเป็นตัวรถโดยรอบๆนะครับ มีซันรูฟนะครับ สีเดียวกับตัวรถด้วยแม่สวยนะครับ สีเดียวกับตัวรถด้วยที่มือปรับนะครับ กระจก แอล อี ดี นะครับ ไฟ Daytime Adaptive Cruise Control กล้องมองรอบทิศทางนะครับ สามารถปรับตำแหน่งที่เหมือนเราเป็นบุคคลที่สามนะครับ คนอื่นที่เราไม่ได้ขับรถคันนี้อยู่นะครับ ภาพรวมผมว่าสวย มีข้อติเล็กๆนะ ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้ อันนี้พลาดจริงๆ Toyota นะ น่าจะให้มานะ หรือว่าจะไปติดเพิ่มเติมก็โอเค แต่ผมว่าถ้าจะดีเลยเป็นเดิมๆจากโรงงานมันจะดีกว่านะครับ สิ่งอของดีๆแล้วก็บอกนะครับ อันไหนที่ มีตำหนิหน่อยนึง หรือว่าน่าจะต้องมีก็ บอกนะครับว่าว่าซึ่งเขาเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยแหละ คือสิ่งที่ติ เพราะว่าไม่จะไม่ใช่ปีรถ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ซึ่งเทคโนโลยีในณเวลานั้นก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่าด้วย ปี ยี่สิบสอง แล้วก็น่าจะต้องมีเทคโนโลยีเพิ่มเติม แต่มองรวมๆแล้ว ดีครับ ดีค่อนข้างดีนะครับ กับคันนี้นะครับ Toyota Cross ฝากไว้ด้วย แล้วก็ส่วนเรื่องราคานะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันอีกรอบหนึ่ง สิทธิพิเศษนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อก็จะมีรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลเมตร และก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมอย่างหนึ่งก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน และวารันตีที่ยังเหลือกับ Toyota อีกตั้งหลายปีอันนะ นะ รถก็สวยสภาพก็ดีเลขไมล์ก็น้อยฮะ สามพัน กว่ากิโล ฟังแล้วขนลุกเลยนะ ฟังแล้วขนลุกเลยนะ สภาพสวย ภายนอกคือแบบกริปกริปแน่นอนครับ แต่ว่าวันรับรถอาจจะต้องขอเวลาในการ ทำความสะอาดนิดนึง ผมว่าตำหนิตัวรถไม่มีแล้วล่ะ สีขาวมุกนะครับ สวย คันจริงนี่สวยมากๆ ใครมาดูแล้วคือตามหา Corolla Cross อยู่ผมว่าว้าวอะครับ น่าจะจบ น่าจะจบจริงๆกับคันนี้นะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวแจ้งทีนึงนะครับ ยังไงวันนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงอาจจะมีรถคันที่ถูกใจนะครับ อาจจะชอบ เอ้ย คันนี้ปิ๊งเลยนะครับ ราคาได้นะครับ หรืออาจจะเลขมาเยอะแต่ราคาแบบนะ ว้าวว้าวอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ